คำเตือน รายการนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
GHOST GURU รู้เรื่องผีแล้วคุณจะไม่กลัวผีนะครับ กลับมาบันทึกเทปกันต่อนะครับสำหรับในช่วงเดือนของพฤษภาคม ก็ เรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นมากมายนะครับ ในยุคสมัยณปัจจุบันนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราอยากจะนำมาพูดกันเรื่องหนึ่งที่เราอยากจะเอามาเล่าในรายการในวันนี้นะครับ นั่นก็คือเรื่องของพระแตะผู้หญิงผิดไหมนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคำถามที่หลายๆคนถามเข้ามานะครับ ใน แฟนเพจและก็ในช่อง YouTube นะครับ วันนี้ก็หยิบยกประเด็นนี้มาอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เราเคยคุยเรื่องแบบนี้กันมาแล้วในเทปก่อนๆหน้านะครับ แต่พอทุกครั้งเวลามีประเด็น มีข่าวหรือมีอะไรพวกนี้ก็อาจจะมีคนแบบอยากจะรู้เพิ่มเติมนะครับ วันนี้เราเลยยกข้อมูลต่างๆเหล่านี้มาคุยกันอีกรอบหนึ่งนะครับ คุณต้ามีความเห็นยังไงบ้างครับกับเรื่องนี้ครับ
คืออย่างกรณีเนี้ยครับมัน ด้วยความที่ว่าเวลาเชื่อว่าหลายคนเนี่ยเข้าวัดโดยเฉพาะสุภาพสตรีหรืออะไรแบบเนี้ยมันจะมีคำถามว่าเอ้ย สิ่งไหนที่เรา จะกลัวว่าเอ้ยเดี๋ยวทำไปเนี่ย มันจะเกิดกลายเป็นว่าเข้าบุญไอ้เข้าวัดแล้วได้บาปอะไรเงี้ยฮะ คือมันจะมีความกลัวอยู่ในใจซึ่งวันนี้ก็เลยมาถามอาจารย์รอบทิศว่า อย่างกรณีต่างๆมันอะไรบ้างที่เราควรจะหลีกเลี่ยงหรือว่า ป้องกันไม่ให้ บางครั้งกลับบ้านมาไม่สบายใจแบบนี้ครับ
ครับ
เช่นสมมุติว่า ผู้หญิง สมมุตินะฮะอยากจะช่วยพระ ถือของแล้วสามารถ ช่วยได้ไหมหรือพระกำลังจะสมมุติอยู่ดีๆเราเดินอยู่ข้างทาง เป็นสุภาพสตรีเห็นพระกำลังแบบ เดินจะไม่ไหวกำลังจะล้มแล้วไปช่วยช้อนตัว โดยความบังเอิญอย่างเงี้ยอันเนี้ยคือเรากำลังช่วยคนอื่นหรือว่าเรากำลังทำบาปอยู่ประมาณเนี้ยครับ
ครับผมเชิญอาจารย์รอบทิศครับ
ครับก็มันค่อนข้างเป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนพอสมควรเนาะแล้วก็คงจะพูด กลางๆในเชิงวิชาการไปว่าคือไม่ได้บอกว่าใครผิดใครถูกหรืออะไรแต่ไงแต่ว่าบอกเพื่อให้ต่อไปพอเราอย่างที่ต้าถามคือถ้าเกิดเราเป็นคนทั่วไปแล้วเกิดเราเป็นผู้หญิงเวลาจะต้องไปหาพระหรืออะไรยังไงเราควรจะต้องยังไงหรือต้องระวังอะไรบ้างหรือถ้าเกิดมีกรณีอะไรเกิดขึ้นเราพอจะ ตัดสินด้วยความรู้หรือกฎระเบียบหรืออะไรต่างๆได้บ้างนะครับ คือจริงๆก็ต้องบอกว่า คือเราปูพื้นฐานเรื่องศีลของพระก่อนว่าคือศีลของพระที่มี227ข้อเนี่ยจริงๆศีลที่ใช้เนี่ยมันอาจจะต้องเรียกว่าแบ่งเป็น2ส่วนคือศีลที่เป็นศีลของการปฏิบัติจริงๆกับศีลในส่วน ที่ท่าน เพิ่มขึ้นมาเพื่อการอยู่ในสังคม คือ ศีลหลักๆเนี่ยอย่างคำว่าพระอริยเจ้าก็คือผู้ที่ได้โสดาบันขึ้นไปเนี่ย พระโสดาบันเนี่ยแค่ศีลห้าก็สามารถจะเป็นได้แล้ว เพราะฉะนั้นพระโสดาบันเนี่ยคือฆราวาสก็สามารถเป็นได้อย่างอนาถบิณฑิกเศรษฐีนางวิสาขาพวกนี้ก็ยังมีลูกมีเมียยังทำธุรกิจการค้าได้คือ เขา ไม่ละเมิดในศีลห้าโดยศีลห้าเป็นนิสัยของเขา เพราะฉะนั้นเขาอยากรวยได้แต่เขาจะไม่ไปโกงใครเพื่อให้รวยอะไรประมาณนี้อันนั้นคือพระโสดาบันแหละแต่พอขึ้นมาจนถึงในระดับเป็นพระอนาคามีเนี่ยก็จะเป็นศีลแปดและศีลแปดก็คือท่านจะตัดเรื่องของกามออกโดยสิ้นเชิงเหมือนกับว่าท่านปฏิบัติจนเข้าใจธรรมะอย่างลึกซึ้งแล้วว่าร่างกายนี้ไม่ได้มีอะไรสวยงามเที่ยงแท้ความต้องการทางเพศหมดไปโดยสิ้นเชิงแล้วก็เลยกลายเป็นศีลแปดเป็นธรรมชาติของท่าน
อืม
นั่นก็คืออนาคามีแหละส่วนที่ เป็นพระอรหันต์เนี่ยในระดับต่ำสุด ที่เราพบเจอก็คือสามเณร เพราะสามเณรอายุ7 ขวบในสมัยพุทธกาลก็มีสำเร็จเป็นอรหันต์ก็หลายรูปเพราะฉะนั้นจริงๆโดยพื้นฐานของการปฏิบัติเพื่อสำเร็จเป็นพระอรหันต์เนี่ยแค่ศีล10ก็สามารถจะเป็นได้แล้ว แต่ทีนี้แน่นอนว่าพอสำเร็จแล้วเนี่ย พระสงฆ์ไม่ได้อยู่ใน ตัวคนเดียวต้องออกมาเจอผู้คนต้องอยู่ในสังคมต้องอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นพระพุทธองค์เนี่ยท่านทรงมีความละเอียดรอบคอบมากเพราะฉะนั้น แม้ว่าโดยพื้นฐานของศีลในการปฏิบัติเพื่อการบรรลุเนี่ยอาจจะใช้ศีลไม่ได้มากมายนักไม่ได้เยอะอะไรมากนักแต่ว่า เพื่อให้ โลกไม่ติเตียน เพื่อให้คนมองแล้วเกิดความศรัทธาเพื่อให้เกิดความเรียบร้อยในคณะสงฆ์เพื่อไม่ให้เกิดการแตกแยกท่านเลยต้องบัญญัติศีลต่างๆเพิ่มขึ้นมาอีกหลายข้อจนกลายเป็น227ข้ออย่างที่เราเห็นเพื่อป้องกันเรื่องต่างๆอย่างเช่น อย่างศีลบางข้ออย่างเช่นศีลห้ามพรากของเขียวก็คือการห้ามตัดต้นไม้เนี่ย จริงๆมันเกิดมาจากว่าสมัยก่อนเนี่ย เขาเชื่อคนสมัยก่อนเขาเชื่อว่า ต้นไม้มีชีวิต เพราะฉะนั้นถ้าเกิดพระสงฆ์ไปตัดต้นไม้เนี่ยมันก็ไม่ถูกใจชาวบ้านทั้งที่จริงๆต้นไม้มันไม่ได้มีชีวิตหรอกมันไม่ได้มีวิญญาณอยู่ในนั้นเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้บาปอะไรแต่ว่าท่านก็บัญญัติเอาไว้เพื่อไม่ให้ไปขัดแย้งกับชาวบ้านเขาอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นอย่างเรื่องของการแตะเนื้อต้องตัวผู้หญิงเนี่ยก็เหมือนกันคือถ้าพระองค์นั้นเนี่ยท่านได้อนาคามีไม่ต้องอนาคามีหรอกแค่โสดาบันขึ้นไปแล้วเนี่ยพระโสดาบันยังมีความชอบในสตรีเพศได้แต่ท่านจะไม่มีวันละเมิดศีล อนาคามีไม่ต้องพูดถึงคือไม่มีความอยากในเรื่องเพศแล้วอรหันต์ยิ่งหมดไปเลยเพราะฉะนั้นจริงๆถามว่า ถ้าเป็นพระอรหันต์แล้วเกิดไปแตะตัวผู้หญิงเนี่ยได้ไหม ไม่บาป สำหรับเป็นพระอริยะหรือเป็นพระอรหันต์เพราะว่าท่านย่อมไม่มีเจตนาอย่างแน่นอนที่จะไปแตะเพื่อให้เกิดความต้องการทางเพศ มันเคยมีเคสอันนึงที่เป็นพระเซนของญี่ปุ่น เป็นเรื่องเล่าที่บอกว่ามี อาจารย์กับลูกศิษย์ที่เป็นเณรเนี่ยเดินมาด้วยกันแล้วก็ไปเจอ ผู้หญิงอยู่กลางทางเป็นผู้หญิงแก่ที่กำลังจะข้ามน้ำแล้วเขาข้ามไม่ได้เพราะเขาอายุมากปรากฏว่าอาจารย์ที่เป็นพระอาจารย์ใหญ่เนี่ยเดินเข้าไปอุ้มผู้หญิงคนนี้ ยกข้ามแม่น้ำ เณรก็มองด้วยความตกใจว่าเฮ้ยเราเป็นพระทำไมไปจับผู้หญิงแล้วอุ้มข้ามน้ำอย่างนั้นเลย
ครับ
เณรก็แบบ พอ พระอาจารย์วางผู้หญิงคนนี้ไว้แล้วท่านก็เดินธุดงค์ต่อเณรก็เดินตามแต่ในใจเณรเนี่ยก็คิดอยู่ตลอดว่าพระอาจารย์ละเมิดศีลแล้วพระอาจารย์ไม่ดีแล้วอะไรประมาณนี้ จนตอนเย็นพระอาจารย์ก็คือเหมือนรู้วาระจิต ก็เลยบอกเณรว่าเณรอาจารย์เนี่ยวางผู้หญิงคนนั้นไว้ตั้งแต่ที่น้ำนั่นแล้วเธอยังอุ้มผู้หญิงคนนี้มาจนถึงตรงนี้อีกเหรอ
อืม
ก็คืออันนี้ก็คือชัดเจนคือท่านไม่ได้มีความเจตนาความต้องการอะไรคือแค่ ช่วยเหลือ อะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดเป็นพระที่ท่านเป็นอริยบุคคลเข้าไปแล้วจริงๆเนี่ย มันจะไม่มีเจตนาในการแตะต้องจับตัวผู้หญิงเพื่อให้เกิดความต้องการทางเพศมันไม่บาป แต่อย่างไรก็ดีพระพุทธองค์ท่านก็ทรงทราบว่าถ้าท่านไม่ห้ามข้อนี้ไว้ พระที่ไม่ได้เป็นอริยสงฆ์อ่ะ มันก็จะจับกันด้วยความเพลิดเพลินมันก็มีทั้งพระแบบพระหนุ่มบวชใหม่เกิดท่านไม่บัญญัติเอาไว้ไปจับไปต้องแล้วเกิดความต้องการทางเพศขึ้นมามันก็เสื่อมเสียต่อคณะสงฆ์
อืม
เพราะฉะนั้นท่านก็จึงต้องบัญญัติข้อนี้เอาไว้แต่ท่านก็จะมีข้อยกเว้นเอาไว้ให้ว่า ถ้าเป็นการไปจับต้องโดยที่ไม่ได้เจตนาอย่างแบบอย่างที่ต้าถามแบบคนเขาล้มอยู่แล้วก็ ล้มไปชนกันอย่างเช่นพระขึ้นรถเมล์อย่างเงี้ยไปชนผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ไม่บาปอยู่แล้วเพราะมันไม่มีเจตนาชัดเจนท่านก็จะต้องดูด้วยว่าการไปจับต้องแตะตัวผู้หญิงเนี่ย มีเจตนาไหม อันนี้คือสำคัญที่สุด ซึ่งมันจะมีข้อยกเว้นที่ท่านให้ไว้เลยคือถ้าพระองค์นั้นมีอาการแบบ เหมือนคนหลับคนละเมอมีอาการสติวิปลาสมีอาการเจ็บป่วยไม่สบาย มีอาการอะไรพวกนี้เขาจะยกเว้นให้ว่าไม่อาบัติเพราะว่าลักษณะอาการแบบนั้นเนี่ยถือว่าไม่มีเจตนาอย่างแน่นอน หรือแม้แต่ในเคสที่หนักกว่านั้นอย่างเช่น การถูกข่มขืน
ครับ
เพราะในสมัยพุทธกาลเนี่ยมีพระภิกษุณีด้วยคือพระสงฆ์ที่เป็นผู้หญิง พระภิกษุณีเคยมีเคสซึ่งเป็นเคสที่เป็นพระภิกษุณีระดับใหญ่เลยก็คือนาง พระภิกษุณีก็คือพระอุบลวรรณาเถรี ซึ่งเป็นพระภิกษุณีที่เป็นเอตทัคคะด้านฤทธิ์ในฝ่ายของภิกษุณีเหมือนกับพระโมคคัลลาที่เป็นฝ่ายของพระภิกษุ เพราะว่านางพระอุบลวรรณาเนี่ยท่านก็อยู่ในป่าแล้วก็เป็นผู้หญิงแล้วก็ โดนโจรแอบมา ข่มขืนท่าน พอข่มขืนเสร็จด้วยความที่ท่านเป็นพระอรหันต์แล้วตัวท่านก็แบบว่าท่านรับรู้ว่าเป็นกรรมในอดีตของท่าน ท่านก็เลยแบบว่าไม่ทำร้ายหรือไม่อะไรโจร เสร็จแล้วพอโจรข่มขืนเสร็จก็ปรากฏว่าโจรก็โดนธรณีสูบตายตรงนั้นเลย
อืม
ด้วยกรรมอันหนักนั้นแต่ทีนี้ปัญหามันเกิดตามต่อมาว่าคนก็ไป นินทาว่าเฮ้ย องค์เนี้ยโดนโจรข่มขืนแล้วยังเป็นพระอยู่หรืออะไรประมาณเนี้ย
อืม
พุทธองค์ท่านก็เลยต้องบอกว่าไม่ผิดเพราะว่าท่านไม่มีเขาเรียกไม่มีกิเลสแล้วไม่มีเจตนาแล้วมันเป็นเรื่องของการโดนขืนใจอะไรประมาณอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นต่อให้โดนข่มขืนเลยคือมีเพศสัมพันธ์เลยแต่ว่ามันไม่ได้เกิดจากเจตนาหรืออะไรเงี้ยจริงๆก็ไม่ผิด
อืม
แต่อย่างไรก็ดี คือท่านวางกรอบไว้อย่างค่อนข้างเข้มงวดเพราะว่า ถ้าปล่อยให้อนุญาตให้แตะต้องได้มันมีความเสี่ยงที่คณะสงฆ์โดยรวมจะเสื่อมได้อย่างที่บอกเนี่ยถ้าพระหนุ่มเณรน้อยอนุญาตให้เขาแตะตัวผู้หญิงได้ก็เสร็จเลย เพราะฉะนั้นโดยพื้นฐานของข้อการแตะต้องตัวผู้หญิงก็ดีพูดเกี้ยวพาราสีผู้หญิงก็ดีเนี่ยถือว่าเป็นอาบัติในระดับสังฆาทิเศษ สังฆาทิเศษคือมันจะมีปาราชิกนะคือหนักสุดคือปาราชิกเนี่ยต้องสึกเลย แต่สังฆาทิเศษเนี่ยถ้าท่านคนใดต้องสังฆาทิเศษแล้วเนี่ยจะต้องไปแจ้งให้คณะสงฆ์ทราบ แล้วก็จะต้องอยู่ปริวาสหรืออยู่มานัตก็ประมาณแล้วแต่6 คืน 7 คืนหรือตามวันเวลาที่ตัวเองปิดไม่ได้บอกกล่าวเอาไว้การอยู่ปริวาสก็คือต้องอยู่แบบเหมือนคล้ายๆการถูกขังคุกอะเพื่อเป็นการสำนึกผิดสำนึกโทษอะไรประมาณนี้จนอยู่ครบเวลานั้นแล้วก็ให้พระสงฆ์มาสวดอัพภานเพื่อจะยอมรับเข้ามาสู่คณะสงฆ์อีกครั้งหนึ่ง อันนี้คือตามถ้าเป็นพระที่เป็น พระทั่วๆไป แต่ถ้าเกิดเป็นพระที่อย่างที่บอกเมื่อกี้มีอาการวิปลาสมี สติไม่ดีเจ็บป่วยไม่รู้ตัว อะไรประมาณนี้หรือว่าท่านเป็นพระอริยบุคคลไปแล้วจริงๆถามว่าไม่มีโทษ เพราะว่ามันไม่มีเจตนาอยู่ในนั้น
อืม
อันนี้คือในเชิงหลักการก่อน
อืม ครับ นอกจากในเชิงหลักการแล้วทีนี้ในเชิงอย่างอื่นครับ
เนี่ย ครับ เช่นสมมุติว่าเวลาเราไป สิ่งที่เราต้องระวังที่แบบว่าบางครั้ง ผ่อนผันได้หรือว่า บางที เราไปวัดแล้วเราไปสมมุติว่าในกรณีที่ว่าเป็นผู้หญิงนะครับ มันต้องมีข้อระมัดระวังตัวอะไรบ้างแบบกันไว้ก่อนหรือว่าสิ่งที่หรือบางครั้งเจตนาที่ เคยเข้าใจกันมานานว่าอันนี้อาจจะบาปเช่นสมมุตินะฮะ แม้กระทั่งเดินอย่างที่บอกไปในรถเมล์หรืออะไรที่แบบเวลาพระขึ้นมาแล้วเกิด เขาเรียกจีวรใช่ไหมฮะ ปัดไปเดินผ่านไปเว็บนึงแล้วผู้หญิงแล้วจีวรโดนนิดนึงเนี่ย ความรู้สึกควรจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันบาปแล้ว อะไรแบบนี้มันมีความเชื่อหรือว่าอะไรที่สามารถอธิบายได้ในวันนี้ไหมครับว่าอันนี้ได้ไหมหรือว่าบาปหรือไม่บาปอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือจริงๆก็ต้องบอกว่าคือบาปบุญอย่างที่เราเคยคุยกันบ่อยคือบาปบุญนั้นบันทึกที่จิต เพราะฉะนั้นถ้าจิตไม่ได้มีเจตนาจะไปกระชากจีวรพระอยากจะไปจับลูบคลำพระด้วยความเสน่หาเนี่ย คือมันบังเอิญรถเมล์มันแน่นเบียดกันไปชนบังเอิญเดินแล้วพระท่านล้มมาใส่เราเนี่ยอันนี้ไม่มีเหตุของบาปเลยเพราะมันไม่มีเจตนาทั้งตัวพระแล้วก็ตัวผู้หญิงเอง เพราะฉะนั้นคือเราดูที่เจตนาเป็นสำคัญแต่ว่าคือเพื่อความปลอดภัยเนี่ยจริงๆพุทธองค์ท่านก็มีความ ละเอียดตรงนี้ไปอีกว่า เวลาที่มีผู้หญิงมาหาพระเนี่ย พระจะอยู่องค์เดียวไม่ได้
อืม
พระจะอยู่องค์เดียวไม่ได้เพราะว่าต่อให้มันไม่มีอะไรอ่ะแบบมาหาเพราะว่ามีความศรัทธามาปฏิบัติธรรมจริงๆแต่ไอ้คนข้างนอกมันไม่รู้ไง
ครับ
มันอาจจะเห็นเราเฮ้ยผู้หญิงคนนี้เดินมาหาพระมีอะไรกันหรือเปล่าอยู่ในกุฏิอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นจะต้องมีผู้ชายอยู่มีเป็นอะไรอยู่อย่างเงี้ยด้วยเพื่อความเป็นพยานเพื่อความปลอดภัยอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นคือจริงๆถามว่าเป็นการปิดกั้นผู้หญิงไหมก็ต้องบอกว่าพุทธศาสนาเนี่ยไม่ได้ปิดกั้นผู้หญิงเลยเพราะว่าพระผู้หญิงที่บรรลุเป็นพระอรหันต์ก็มีมากมาย เพียงแต่ว่าท่านบัญญัติไว้ค่อนข้างเข้มงวดเพื่อ ป้องกันไม่ให้เกิดความเสื่อมเสียต่อคณะสงฆ์โดยรวมเพราะว่า มันมีทั้งพระที่เป็นสมมุติสงฆ์ก็มี ซึ่งพระที่เป็นสมมติสงฆ์ก็คือพวกเราบวชเข้าไปยังไม่ได้ปฏิบัติยังไม่ได้อะไรกิเลสมันยังเต็มอ่ะเพราะฉะนั้นเกิดไปเจอผู้หญิงเดินเข้ามาคนเดียวในวัดแล้วเกิดกิเลสไปปั้มผู้หญิงขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีความเสี่ยงที่จะเสียทั้งวัดทั้งที่ อะไรอย่างเงี้ยท่านก็จะต้องมีการป้องกันเอาไว้ ทีนี้อีกอันหนึ่งที่อยากจะเตือนในกรณีแบบนี้ด้วยก็คือ อย่างในเคสต่างๆที่เกิดขึ้นมาเนี่ยพอบางครั้งพอคนเห็นมีข่าวว่าพระไปจับผู้หญิงหรืออะไรประมาณนี้คนก็จะด่าพระและทันที ว่าเฮ้ยทำอย่างนี้ไม่ถูกนะอย่างนี้ต้องสึกต้องอะไรอะไรประมาณกันเนี้ย อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องระวังมากเรื่องของการว่าพระเพราะว่า สมมุติ ว่าพระองค์นั้นท่านเป็นอริยบุคคลไปแล้วการจับของท่านเนี่ยไม่มีเหตุที่จะเป็นโทษหรือบาปได้บางทีเนี่ยบางเคสเนี่ยจับแบบพิลึกเลยก็มีนะอย่างเคสที่ผมเคยเจอคืออย่างหลวงปู่สวงเดี๋ยวในอนาคตคงจะได้เล่าให้ฟังหลวงปู่สวงนี่เป็น พระเหนือโลกคือเป็นพระที่มีเรื่องของฤทธิ์ อภิญญามาก มีอยู่ครั้งหนึ่งที่มีโยมผู้หญิงไปหาโดยที่ยังไม่ได้บอกอะไรท่านเลยนะ อยู่ดีๆท่านก็ยื่นมือไปจับนมผู้หญิงคนนั้น คือถ้าเป็นเราก็แบบเฮ้ยอะไรวะเนี่ยพระองค์นี้ปาราชิกหรือเปล่าหรือทำไมพระองค์นี้ไปจับนมผู้หญิง
อืม
แต่ปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้บอกว่าตัวเขาที่มาหาหลวงปู่เพราะว่าเขาเป็นมะเร็งเต้านม
อืม
โดยที่หลวงปู่ก็ไม่รู้ไม่ได้บอกท่านมาก่อนแล้วพอท่านจับปุ๊บหลังจากนั้นกลับไปตรวจอีกทีมะเร็งหายไปแล้ว เหมือนกับว่าท่านเจตนาจะช่วยในการรักษาก็มี แต่ทีเนี้ยคือ มันวัดได้ยากว่าองค์ไหนเป็นอริยะหรือไม่เป็นเพราะเราก็ไม่ได้เป็นอริยะบุคคล เพราะฉะนั้น ถ้าเราบังเอิญไปด่าแล้วพระองค์นั้นเป็นอริยบุคคลพอดีเนี่ยคือพระอริยบุคคลเนี่ยท่านเหมือนหม้อแปลงแสนล้านโวลต์น่ะ คือตัวท่านมีพลังงานที่จะให้คุณกับโลกได้เยอะแต่ถ้าเราเผลอไปจับเข้า คือไปตำหนิหรือไปทำอะไรกับท่านเข้าผลก็คือเหมือนโดนไฟเป็นล้านโวลต์ดูดเราก็คือเป็นกรรมที่หนัก หรือต่อให้พระองค์นั้นไม่ได้เป็นอริยบุคคลเป็นพระธรรมดาก็ดีในพุทธกาลเคยมีเหตุที่ว่ามีคนไปด่าพระที่เป็นปาราชิกแล้วอะ คนคนนั้นตายไปยังเป็นเปรต เพราะว่าเวลาไปด่าโดยใช้บอกว่าพระองค์นั้นพระองค์นี้ไม่ดีมันมีคำว่าพระอยู่ด้วย
อืม
พอเวลาเราพูดถึงคำว่าพระเนี่ยมันเท่ากับคุณด่าพระโดยรวม แค่เราปรามาสพลาดไปแค่นี้ ยังพลาดไปเป็นเปรตได้ เพราะฉะนั้น ถ้าคุณไม่ได้มีหลักฐานชัดเจนจริงๆ ถ้าคุณไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรการเสี่ยงที่จะไปว่าพระเนี่ย คือมีแต่โทษอะพูดง่ายๆถ้าท่านดีเราก็ซวยถ้าท่านไม่ดีจริง เราก็บันทึกความไม่ดีไว้ในใจอยู่ดีก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไร ถ้าเกิดแต่ถามว่าเหตุเหล่านี้ถ้าเกิดขึ้นเราจะปล่อยนิ่งเฉยเหรอ จริงๆมันก็มีวิธีการอย่างอื่นคือเราไม่ต้อง aggressive กับกรณีเหล่านี้ คือเราเข้าไปดูศึกษาข้อมูลให้เข้าใจและเราเข้าไปด้วยจิตที่ไม่เป็น พยาบาทคือไม่ได้แบบเข้าไปจะไปด่าจะไปเอาศึกจะไปจับด้วยความรุนแรงแต่เราเข้าไปด้วยการ ให้ความช่วยเหลือก็คือเข้าไปคุยถามให้ดีว่าท่านทำอย่างนี้จริงไหมทำไมท่านถึงทำอย่างนี้ถ้าท่านทำอย่างนี้นะท่านสึกดีกว่านะ จะได้ไม่เป็นเหตุมัวหมองต่อศาสนาอะไรประมาณนี้หรือแจ้งไปยังพระสงฆ์ที่ท่านมีหน้าที่ในการควบคุมเรื่องของวินัยเรื่องอะไรต่างๆพระก็จะมีระบบในการจัดการของเขาเองอันนี้จะปลอดภัยกว่า
อืม ครับผม ครับ
ส่วนใหญ่ผมว่ามันมักจะเกิดมาจากพอ ถึงเวลาจริงอ่ะมันจะเกิดความไม่สบายใจ ใช่ไหมฮะสมมติว่าเวลาเข้าไป จะมีบ่อยผมจำไม่ได้แล้วว่ามีเหตุการณ์อะไรส่วนตัวที่เคยไปแล้วบางทีก็กลับมาแบบอุ้ย ไม่สบายใจไปทำอะไรผิดคิวหรือว่าไปโน่นนี่นั่นหรืออะไรแบบนี้นะฮะก็เชื่อว่าหลายๆคนอ่ะคงจะโดยเฉพาะผู้หญิงแต่ว่าในระบบจริงๆก็น่าจะมีระยะห่างกันอยู่แล้วใช่ไหมครับ อย่างเช่นผมเคยสังเกตเวลาถวายของเขาจะมี
ใช่ถ้า
ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเหมือน
เขาต้องมีผ้ารับประเคนก็ท่านจะไม่จับโดยตรงอะไรประมาณนี้
ครับ
แต่ถ้าเกิดบางทีมันก็มีอย่างเหตุต่างๆที่เกิดขึ้นแบบบางทีลูกศิษย์มากันเยอะมากแบบไม่สามารถที่จะควบคุมได้หรืออะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ต้องคือจริงๆถ้าทางวัดรู้ว่าจะมีลูกศิษย์อะไรก็อาจจะต้องหาทีมงานในการที่จะดูแลให้ดีสักนิดหนึ่งอะไรประมาณนี้และตัวเราเองซึ่งเป็นคนที่เข้าไปถ้าเราตั้งใจจะเข้าไปเพื่อเอาบุญเราก็ต้อง พยายามศึกษาให้ดีว่าเฮ้ยเราต้องเข้าไปด้วยความ ไม่ทำให้ท่านเสื่อมเสียนะเราต้องศึกษาให้ดีไม่ใช่ถึงเวลาก็วิ่งทะเลอะทะล่าก็ปีนเข้าไปในกุฏิหรืออะไรประมาณอย่างเงี้ยมันก็คงไม่เหมาะสมอะไรเงี้ยเราก็ต้องดูความเหมาะสมด้วย
ทีนี้ในทางกลับกันครับสมมุติว่าเกิดอยู่ดีๆเป็นผู้หญิง แล้วพระเกิดเรียกนะฮะอันนี้ในกรณีแบบกรณีสมมุติเลยนะครับว่า อยู่ดีๆเราเดินไปอาจจะไปทำบุญไป ปล่อยนกปล่อยปลาแล้วพระเกิดเรียก แล้วให้ ที่มันสามารถจะเกิดโดนตัวกันอย่างเงี้ยมัน จะมีวิธีไตร่ตรองหรือว่าคุ้นคิดอะไรไหมฮะว่าแบบ เอ๊ะ อันไหนที่มันทำแม่งหรืออะไรแบบเนี้ยฮะ
คือถ้าเป็นกรณีนี้จริงๆไม่ต้องเป็นพระก็ได้คือถ้ามีใครสักคนมาเรียกเรามาตรงนี้หน่อยแล้วมันเป็นที่ลับตาเนี่ยด้วย common sense ของความปลอดภัยเราไม่ควรเข้าไปอยู่แล้วเพราะเราไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างยิ่งเป็นต่อให้เป็นพระเรียกก็ไม่ควรเพราะถ้าเกิดเป็นพระจริงๆเขาจะไม่เป็นอย่างนั้น ถ้าเป็นพระที่รู้เรื่องของวินัยเรื่องอะไรต่างๆพวกนี้
สมมติพระ เรียกหนูช่วยเมื่อยหลังช่วยเกาหลังให้หน่อยอะไรเงี้ยทำ
อันนี้ไม่ได้เลย
อย่างเงี้ยเรา ก็จะเป็นสิ่งที่มันจะเป็นพื้นฐานอยู่แล้วครับคือเราจะ
เราต้องก็บอกว่ากราบลาครับพระอาจารย์แล้วก็กราบโทษนะ
เอ้ย แต่อย่างเงี้ยบางคนน่ะ
ถ้าถึงขนาด
ผมเชื่อว่าบางคนรู้สึกบาปว่าทำไมถึง ไม่ฟังพระอาจารย์แล้วก็แบบ เหมือนเราหยิ่งหรือมันบาปอะอย่างเงี้ยมันจะมีความผมเชื่อว่าหลายๆคนจะมีความรู้สึกอย่างนั้นนะ
คือ ก็อาจจะมีในกรณีสมมุติว่าเราศรัทธาองค์ไหนมากท่านบอกให้ทำอะไรก็ทำหมดอะไรเงี้ย อันนี้เราก็ต้องดูความเหมาะสมด้วยคือบางครั้งเราไปตามใจพระองค์เดียวแต่ทำให้พระสงฆ์ทั้งคณะ
อืม
เดือดร้อนด้วยการเสียชื่อเสียงหรืออะไรเงี้ยมันมีความเสี่ยงที่จะเป็นกรรมหนักกว่านั้นอีกเพราะฉะนั้นคือถ้าพระอาจารย์ท่านดีจริงท่านจะต้องมีความละเอียดรอบคอบและไม่ทำอะไรที่จะเป็นความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อคณะสงฆ์โดยรวมด้วย เราก็ต้องรู้ทั้งต้องอะไรด้วยคือถ้าเราเป็นสมมุติเป็นผู้หญิงปุ๊บเนี่ยพยายามอย่าไปวัดคนเดียว หาโยมผู้ชายไปด้วยเสมอ
ครับ
มันเป็นความปลอดภัยทั้งในเชิง ชื่อเสียงของพระด้วยและทั้งในเชิงความปลอดภัยส่วนตัวของตัวเราเองด้วย
อืม นั้นถ้าอยู่ดีพระแบบ หนูน้องหนูมาช่วยนวดให้อาตมาเมื่อยหลังตรงนี้เกิดพอดี
อันนี้ก็ ลากลับเลย
ลูกหลานไม่มีใครอยู่แต่ว่า เนี่ยเลยเรียกมาช่วยนวดอย่างนี้ก็คือเราก็ต้องพึงระวังไว้เลยใช่ไหมฮะ
เราก็พึงระวังไว้ดีกว่า
แต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่แน่เดี๋ยวนี้ อาจจะ เดินมาหน้าตาดีเป็นผู้ชายก็ต้องพึงระวังเหมือนกัน <laughs> คือต้องพึงระวังทั้งผู้ชายและผู้หญิงบางทีไม่ใช่ผู้หญิง
อันนี้ก็ต้อง
เป็นผู้ชายพระก็เป็นผู้ชายแต่เรียกมาให้นวดหลังเหมือนกัน เจตนาบางทีก็อาจจะแบบนี้เราก็ต้องระวังตัวเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่เราต้องดูให้ดี
นวดไปนวดมา อันนวดตรงนี้หน่อยนวดตรงนั้นเอ๊ะมันบางทีเดี๋ยวนี้ก็ไม่ใช่ผู้หญิงก็ไม่ได้จะปลอดภัยอย่างเดียวนะผู้ชายบางทีก็
เกิดอะไรยังไง อ่า
ครับ
ต้องระวังตัวเหมือนกันนะฮะ
เพราะจริงๆคือ ถ้าจะคนที่จะเป็นนวดพระได้เนี่ยถ้าเป็นเราอ่ะเราคงไม่ให้คนที่ไม่รู้จักหรืออะไรมานวดเราอ่ะคือต้องเป็นลูกศิษย์ใกล้ชิดที่แบบรู้เรื่องอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดแบบนี้ก็ต้องระวังเหมือนกัน
ครับ ครับ
ครับผมนะฮะก็น่าจะเป็นข้อมูล เอาไว้พิจารณานะครับเวลาเจอสถานการณ์อย่างนี้หรือว่าเจอข่าวอะไรแบบนี้นะครับ ก็มองต่างมุมกันไปแล้วก็ กรณีนี้ก็น่าจะต้องหา ต้นสายปลายเหตุในการที่จะพิจารณาตัดสินหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ถือเป็นเรื่องหนึ่งที่ละเอียดอ่อนเหมือนกันนะครับสำหรับที่เกิดขึ้นนะครับในไม่ว่าจะเป็นในเหตุการณ์ปัจจุบันหรือว่าที่ผ่านมาหรือในอนาคตก็แล้วแต่นะครับก็ขอบคุณทาง แฟนรายการนะครับที่สอบถามเข้ามาใน inbox ของแฟนเพจนะครับก็ตอนใหม่ๆนะครับก็จะมาทุกวันศุกร์นะครับ 20:30 นโดยประมาณที่ช่อง YouTube GHOST GURU นะครับแล้วก็จะมีการอาจารย์จะมีพูดคุยกันสดๆนะครับทุกวันเสาร์นะครับ 3 ทุ่มโดยประมาณนะครับทางแฟนเพจ GHOST GURU นะครับ ส่วนใครที่พลาดวันเสาร์เราก็จะนำเทปมารีรันอีกครั้งหนึ่งในวันพุธนะครับ สองทุ่มครึ่งโดยประมาณทางช่อง YouTube นะครับ สนับสนุนพวกเรากันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการ ให้ดาวตอนอาจารย์ live streaming หรือว่าแค่ดูใน YouTube ยอดวิวต่างๆก็สามารถที่จะเป็นรายได้ให้กับทางทีมงานเราด้วยเหมือนกันนะครับรวมทั้งสั่งซื้อเสื้อยืดรุ่นต่างๆหรือว่า มีการ มีอะไรต่างๆบนแฟนเพจก็สามารถจะติดตามได้ตลอดนะครับ เทปหน้านะครับเราจะคุยเรื่องอะไรกันต่อนะครับก็ติดตามกันได้ที่ GHOST GURU รู้เรื่องผีแล้วคุณจะไม่กลัวผีนะครับสำหรับวันนี้พวกเราทั้ง3คนขอตัวไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ